You better run, run, run. You better run, run, run. All my diamonds they yellow, oh, white, white. Get 'em blind, can't find me, I'm out of sight. If you mad, stay mad, we not alike. SAVAGE, keep it pretty, pretty savage.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการช้าง Family Market
เย้มาพบกับวันศุกร์วันนี้ตอนเย็นอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เวลา2 ทุ่มเหมือนเดิม
ใช่ เรียกว่าเป็นช่วงค่ำเลยดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่
ใช่เพราะว่ารายการของเราเนี่ยนะก็จะมีสินค้าเนี่ยให้ช็อปกันตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าตัวไหนนะก็สามารถเข้าไปในเพจของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูสินค้ากันได้ตลอดเลย เลือกช็อปเลือกหากันได้เลย ไม่มีปิดไม่มีวันหยุดเลยนะคะเออ
ใช่ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือว่าเรายังตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้า F ในไลฟ์เราส่งฟรีอีกด้วย
ค่ะ นี
ใช่ โอ
นี้
ย่ดี่ที่สุดเลยจ้าตอนนี้
ค่ะ มาช็อปกันได้เลยนะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจตอนนี้นะ
ค่ะ
เข้ามาเช็คอินเหมือนเดิมนะคะ ที่ดูไลฟ์อยู่พิมพ์ 00 ตามด้วยชื่อร้านค้าและจังหวัด หรือใครไม่เป็นร้านค้า ก็เช็คอินได้
ค่ะ
ใช
โดยพิมพ์
่
ใช่
00 กับชื่อมาได้เลยค่ะ
ชื่อได้เลยนะคะ
ใช่ ต้องทำการทักทายเราก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวระบบจะไม่ดูสินค้านะคะ
ถูกต้องเช็คอินก่อนแล้ว
นี่
ค่ะ
ค่อย CF สินค้านะสินค้าของเราก็จะมีรหัสขึ้นแต่ละสินค้าสามารถ
ค่ะ
ค่ะ
CF พิมพ์รหัสตามด้วยจำนวนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ซึ่งบอกว่าวันนี้ราคาพิเศษม
ค่ะ ยัง
ที่
าก
ไงสักยัง
สุด
โปรปังมากแต่ละโปรคือแบบทั้งแถมทั้งโอ้โหเอาเป็นว่าวันนี้
ไง โอ้โห ค่ะ
เอาเป็นว่าคุ้ม
คุ้มสุดๆ
ตั้งแต่ราคาหลักเท่าไหร่
หลักร้อย
หลักร้อย
ร้อยต้น
ใช
ใช่ร้อย่ต้นๆก็มีนะคะ ไปยังหลักพันหน่อยๆนะคะ
ๆค่ะ เอ
ก็
อ
เรียกว่าวันนี้คุ้มมากเลยสำหรับคนที่มาดูตอนนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มา
เราไง ไปที่สินค้าตัวแรกกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะมาเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าความสวยรอไม่ได้
ค่ะ
ใช่
ถูกต้อง
ต้องเริ่ม
ไหม
ผู้หญิงอย่างเรานะคะ
เลย
ต้องสวยทุกวันแม้แต่วันที่เราอยู่บ้านธรรมดาเราก็ต้องสวยนะคะ วันนี้ค่ะ ถูกจริง ต้องบอกว่าทั้งถูกทั้งดีนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะลิปสติกค่ะของ
ค่ะ
Clione
เน
ขออนุญาตหยิบให้ดูนิดนึง่นะคะนี่ลิปสติกของคลีโอ่เน่ค่ะ
นี
วันนี้นะคะเขามาโปรพิเศษพิเศษเลยจริง ๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ซื้อ
ค่ะ
3 แถม 1 ด้วยกันนะคะ
ว้า
โอ้
เรียกว่า
เดี๋ยว ให้รหัสขึ้นเลยดีกว่านะคะ ให้รหัสขึ้นมาก่อนเลย
ค่ะ
CL1 นะคะ วันนี้พิเศษสุดๆ ซื้อ 3 แถม 1 นะคะ ราคาเพียง 459 บาทเท่านั้น
ว้าวเนื้อเป็นยังไงเนื้อเป็นยังไง
ต้องบอกว่า เนื้อดีมากค่ะตัวนี้นะคะ
ยังไง เออ
เนื้อบางเบานะคะ แล้วพอทาปุ๊บก็จะกลายเป็นเนื้อ
อืม
matte นะคะที่แบบว่าถามว่าติดทนนะ
เน่
เพราะว่าอย่างที่อโนใช้เนี่ยเวลากินข้าวกินอะไรเนี่ยก็ยังคงติดทน
ค่ะ
ถูกต้อง
อยู่เลยนะแล้วก็สีเขาเนี่ยเม็ดสีเนี่ยต้องบอกว่าเม็ดสีแบบละเอียด
เลิศ
ต้องบอกว่า
มาก
ค่ะ
แล้วก็แน่น
ตัวนี้เนี่ย
ยังไง
ด้วย
สิ่งที่สำคัญคือเม็ด
คะ
ค่ะ
สีของเขานำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะเพราะ
ว้า
ว้าว
ว
ฉะนั้นเขาจะมีความชัดไม่ต้องห่วงเลยแล้วที่สำคัญมี
โอ้โห
argan oil ช่วยในเรื่องของ
โอ้โห
โอ้บำรุง
การบำรุงริมฝีปากถ้ายังไงทุกคนแบบเอ้ยอาจจะสงสัยทั้ง6
ค่ะ
ค่ะ
สีนี้
อืม
ฉันจะเลือกสีอะไรดีทำไงดีคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรา
สวอชเลยวัน
ได
ทำให้ดูดีก้ว่านั้น
นี้
ต้องบอกว่านี่นะคะ
เอาสีอะไรก่อนไหม สีอะไรก่อนไหม
วันนี้
เริ่มจากสีอ่อนก่อนก็ได้ค่ะนี่
ได้สีอ่อนก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยนะอันนี้จะเป็นสี Sandy Wood นะ
ค่ะเบอร์หนึ่งเลยใช่ไหมน้องเน็ตลองเบอร์หนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ ขออนุญาตเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จริงๆเบอร์หนึ่งเนี่ยอโนจะชอบเอาไปเป็น base แบบเป็น base นะสำหรับรองพื้นแล้วก็ทาสีอื่น แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากชิลๆอยู่บ้านสีนี้ก็ทาอยู่บ้านแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ
เนื้อแน่นมากเป็นไงคะ
อันนี้จะเป็นโทนสีสุภ
ใช
อ๋อ
าพโท่นสีสุภาพ
แบบอยู่บ้านชิลๆแต่ก็อยากสวยได้เหมือนกัน
ใช
อ่าโอเค่
นะ สีนี้เหมาะ
นะคะเพราะว่า 3แถม1
จัดไป
ค่ะ
459 บาทเนี่ยคือต้องบอกกันปกติมัน290ต่อ
ค่ะ
ใช่
แท่งถ้า3แถม1ก็จะเหลือ100กว่าบาท
ใช่วันนี้ตกแท่ง100
100 กว่าบาท
กว่าบาทเท่านั้นเอง 3 แถม 1
เฮ้ย แล้วราคาเนี่ยจะบอกว่าสู้
คุ้ม
counter brand ได้เลยแล้วเนื้อเขาไม่แพ้
ใช่
ใช
counter brand
่
คุณภาพระดับเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ราคาสบาย
ดีมากนะคะ
เฮ้ยอันนี้สีสวยอ่ะ
กระเป๋า อันนี้เป็นสีชมพูใครเป็นสายชมพูบ้าง
ใช่ เหมาะกับคนที่ใส่ชมพูนะคะ
นี
แนะนำเป็น02ค่ะ
่
number 02สำหรับสีชมพูเนอะ
ใช่แต่ต้องบอกว่าอีก number หนึ่งที่ฮิตสุดๆไม่แพ้กันคือพันชี่
ยังไงคะ
อโนชอบเบอร์นี้
เพราะว่าพันชี่เนี่ยเขาจะออกโทนหนูส้มนะคะ
ค่ะ
ส้มใช
ลองดู
่
นี่น่ารักมากเลยทุกคน
เลย เฮ้ย ใครชอบโทนส้มจัดเลยนะสีนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
สดใส สดใสเวอร์
ต้องบอกว่าสีนี้เหมาะกับอโนอย่างสีผิวอโนอย่างเงี้ยก็ควรจะใช้สีในโทนส้มแล้วใส่แล้วสวยปังไม่ไหว
ค่ะ หรือจะเอาสามสีนี้ก็ได้
อันนี้ใช่สามสีเนี้ยจะเป็นสามสีโทนอ่อน
ค่ะแล้
ใช่
นะโทน
วจะแนะนำ
ค่ะ
อ่อน
ถ้าเกิดแนะนำอีกสีหนึ่งแถมหนึ่งไง
ใช
สี่ไหนคะ
ทีนี้เรามาดูโทนเข้มๆกันบ้างดีกว่า
อ่ะได้
แต่ว่าจริงๆวันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะคะคืออยากได้สีไหนเนี่ยสามารถคละกันได้เลยใน3
ค่ะ
อันนี้เป็นสี 04 Pure
แถม1 ของเรานะ
อ่า
Rose Pure Rose สำหรับใครที่ชอบสีความสดใสหน่อย
อันนี้ก็ดีนะ
ใช่ อันนี้ออกจะร่าเริงแนวริมทะเลนิดนึง
จะเป็นจำเป็นชมพูอมแดงนะคะ
วาย
สีนี้ก็ฮิต่
ใช
ตัวเนี้ยเอาไว้ทาเป็น
ค่ะ
tint ข้างในได้
จ้า สวยงามมาก
แล้วก็
สวยจริง
ค่ะอันนี้ต่อไป 05
อีกสีที่ต้องบอกก่อนว่าฮิตมาก
ค่ะ
ปังสุดคือสี C05 วอดก้า
อันนี้ดี
ปังไม่ไหวอันนี้อโนก็มีเหมือนกันอโนชอบสีปัง
ปังยังไง
ทำไมพี่อโนมีทุกสี
คือส้มก็มีทุกสีนะคะบอกก่อนมันต้องมีทุกสีเฮ้ย
ก็ต้องบอกว่าเนื้อเขาดีค่ะแล้วก็ถามว่าติดทน
ดูสิ
สีเขาชัดมากทุกคนชัดจ่ริงๆชัดเวอร์วัง
ใช นี่บอกว่านี่ทาแค่รอบเดียวเองนะป้ายลงไปแค่รอบเดียวสียังเนื้อแน่นขนาดนี้นะ
นี่ รู้เรื่อง แล้วเขาเป็นแบบ 3 in 1 3 in 1 ยังไง
ถูก สามารถทาได้ทั้งปากตา
ทาได้ทั้งแก้มตาปากเ
ว้าย
แก้มก็คือพก
ลย
ตายแล้ว
แค่ เขาเรียกอะไรหลอดเดียวใช้สวยได้ทั้งหน้าเลยนะ
แล้วก็แบบ
เฮ้ยอันนี้
อ่ะอันนี้
ว่าตัวนี้เป็น red burgundy สำหรับ
สำหรับสาวร้อนแรง
ใครที่ชอบแบบทาสีแด
แน
งๆ
่โอ้ยแดงไม่ไหวแดงไม่ไหวนี่
เฮ้ย เป็นไง6 สีทุกคนดูเลย
เดี๋ยวจะลองทาให้ดูเอาสีไหนดี
อ่
อ่ะ
อ่ะพันชี่ไหม
ะน้องส้มจัดเลยยังไงคะ
ต้องบอกก่อนนะว่าเวลาลงที่ปากอะทุกคนคือมันแน่นจนแบบว่าเรียกว่าสีมันชัด
ค่ะ
อ่ะ
แล้วมันก็ให้ความแบบ
แล้วมันก็ ติดทนนะอโนเป็นคนช่อบลิปสติกเนื้อ
ใช
matte แล้วก็ติดทนเวลาแบบกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบกินเข้าไปแล้ว
ใช่ ไม่ต้องทาบ่อยไง
ไม่ต้องทาบ่อยอะแต่ว่าอันนี้มันคงแบบอยู่
ไม่ใช่ประเด็นคือเปลือง
<laughs> ไม่ใช่
นี่สีอะไรคะน้องส้ม
อันนี้เป็นสีพันชี่ค่ะนี่สีที่พี่อโนชอบนี่
ค่ะ
C03 เห็นไหม
แนะนำ
มันจะเป็นออกส้มๆพีชพีช
ใช่
อันนี้จบเลย
ทุกคน
แนวน่ารักน่ารัก
รู้เรื่อง everyday look
Everyday look
ได
ทาปุ๊บเหมือน18อีกครั้งนะสี
้
ตะกี้
ว้าย
นี้
ตอนทาก็ลื่นนะเกลี่ยง่ายเกลี่ยง่ายแต่ว่าสักพักหนึ่งเขาก็จะ
<laughs> ใช่
matte เนี่ยค่ะตอนนี้ matte แล้วแห้งแล้วที่ปากติดเลย
ติดเลย
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ใช่
อ่ะแล้วว่าทาสีข้างในนิดนึงได้ไหม
บอกว่าอุ๊ยอยากจะผสมสีเอาวอดก้าสีส้มเข้มเติม
ได้
จัดไป
เข้าไปข้างในเลยผู้หญิงอย่ามีลิปเดียวค่ะ
ใช
จะบอกว่าสีเขาดีเพราะว่าสีเขาไม่ตกร่องปากด้วยนะบางทีเหมือนแบบทาแล้วมันตกร่องอย่างนี้นะแต่
่ ทาลื่นมากอ่ะสวย
มันเก็บ
ว่าอันเนี้ยเรียบเนียน
ทุกคน
เรียบจริงเก็บเรียบจริง
ใช่ ค่ะ
ทาปากก็ได้แก้มก็ได้ตาก็ดีโลดคือจบในอันเดียวอ่ะรู้เรื่
ปากเรียบ
ใช่เพราะโดยปกติอโนจะชอบเอาสองสีผสมกันจริงๆเอาทั้งสองสีผสมกันเนี่ยมันสวยมากบางทีโนก็เอาสีแบบเนี่ย
อง ค่ะ
สองสีนี้ผสมกันแล้วก็จะได้อีกสีหนึ่งซึ่งมันแบบเฮ้ยก็เก๋ไปอีกแบบ
อ่ะ ได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาขยี้โปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่าให้
หนึ่ง ใช่
ได้เลย
พี่อโนขยี้สักนิดนึงมา
อ่ะขยี้โปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะ CL1 ค่ะราคาเพียง459 บาทเท่านั้นไม่มีไม่ได้แล้ววันนี้นะคะซื้อ3แถม1 เลือกสีกันได้เลยค่ะว่าอยากได้สีไหนนะคะสำหรับนี่เลยเดี๋ยวชี้ดูอันนี้คือ
ค่ะ ไป
01 01 คือสีของน้องเนทนะคะ 02 ก็ออกชมพูนิดนึง
ค่ะ
03 จะออกโทนส้มนะ 04 นี้จะออกโทนชมพู
อมแด
น้ำแดง
ง
05 นี้ก็จะส้มเลยส้มจริงๆนะ
ส้มปังมาก
ส่วน 06 เนี่ยสำหรับสาวเปรี้ยวจี๊ด
เอา
ปากแดง
พูดง่ายๆเอาไป6สี
จริงๆเหมาหมดไป
ดีกว่า
จริงๆ
เลย
คือ 2เซตเนี่
จริง
ค่ะ
ย2 เซตยังไม่ถึงพันเลยทุก
ค่ะ
ใช่
คน แล้วเฉลี่ยออกมาเหลือแท่งละ100 กว่าบาท ได้ลิปคุณภาพขนาดนี้ซื้อให้เป็นของขวัญยังได้เลย
โอ้ย
ผู้หญิงเราไม่ได้มีลิปเดียวอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะรับ
จ๊ะเพราะฉะนั้น 6 สีนี้คิดมาแล้วเคียวเนี่ยคิดมาแล้วว่าตอบโจทย์เกือบทุกวันทุก everyday look ทุกลุคทุกสไตล์ทุกผู้หญิงทุกคนเลยสามารถใช้กันได้นี่
ใช่ คุ้มสุดๆค่ะ3แถม1ไม่คุ้มกว่านี้ไปอีกแล้วนะอยากให้ได้ลองใช้ค่ะแล้วคุณจะติดใจ
เนี่ ยคือแบบติดใจค่ะ ตอนนี้ติดใจเพราะว่าสีสดใสสวยมาก
ใช่ อันนี้คือส้มสีของส้มนี่คือแห้งแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไม่หลุดร่อนนะ
แห้งแล้วเรียบร้อย matte matte แล้วก็แบบทุกคน
รหัสอะไรนะขออีกทีรหัส
CL1 ค่ะรหัส
มาเลย
CL1 นะคะแล้วก็เลือ่กสีกันมาได้เลยค่ะ3แถม1เท่านั้น459
ใช
บาท
CEO เขาแบบว่าอยู่ตรงนี้ CEO เขาบอกว่าพร้อมขายมากและพร้อมส่ง
ใช่
จริงส่งไวด้วย
CEO บอกว่า ของพร้อมส่งเลยนะคะจะบอกของโนเนี่ยดูนี่
จะไปเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย
ให้ดูแพ็กเกจอีกนึงเป็นแบบนี้ถูกไหม
แพ็กเกจอย่างนี้
ใช
ใช่
่
ก็คือเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดใคร
เลิศ
F มานะคะโนก็หยิบจากตรงนี้แล้วก็ลงไปส่งให้ได้เลยนะ
ค่ะ เน่พร้อม
CEO มาเอง CEO บอกว่าอันนี้ทั้งรถทั้งแจกกันไปเลยนะ
เน่
ต้องบอกว่าเรามีทุกสีแล้วเราก็
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้ทุกวันใน
ใช
ใช่แล้ว
ทุกๆลุคเลย
่
เพราะฉะนั้น
ต้องบอกเราใช้เองแล้วเราถึงเอามาแชร์ได้ว่ามันดีจริงๆนะคะ
ห้ามพลาดใช้เองแล้ว ถึงเอามาแชร์ใช่นะคะ
รู้เรื่องสวยรู้เรื่อง
จ้ะ สวยปังไม่ไหว
พร้อมแบบว่าต่อให้แบบถอดแมสสีปากก็ยังอยู่จ้ะ
ใช
ใช่ใช่ถู
่
ไป
กต้องอันนี้ยังแบบแจ่มว้าวอยู่เลย
เลิศ อ่ะจบเพียงเท่านี้สำหรับตัวลิปนะใครรับก็พิมพ์มาเลย
ใครรับก็พิมพ์รหัสมาเลยนะจ๊ะ
CL1
CL1 นะคะ
ค่ะ
ตามด้วยจำนวนเซตเลยค่ะ แล้วก็ค่อยไปเลือกสีกัน
เย
เย้
เย้
้
You better run, run, run. You better run, run, run. All my diamonds stay yellow, oh, bright, bright. Get 'em blind, can't find me, I'm out of sight. If you mad, stay mad, we not alike. SAVAGE, keep it pretty, pretty savage.